ผู้โดยสารปาดโซดเอ้ยโปรดทราบขณะนี้รถเราได้มาถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะครับกรุณาขึ้นรถด้วยนะครับผมโอ้มีกี่คนวะเนี่ย1 2 3 4เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไป4คนนะแต่เวลานั่งกลายเป็น10คนเว้ย งงว่ะ <laughs> ทุกคนครับตอนนี้ช่องยามาตั้มเปิดระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับเพราะว่าจะได้สิทธิพิเศษมากมายครับไม่ว่าจะเป็นป้ายหลังชื่อครับเป็นรูปถังในตัดเท่ๆเลยนะครับผมและอีโมจิที่ทำขึ้นมาสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับที่สามารถใช้ได้แถมยังสามารถเข้าถึงโพสต์ส่วนตัวที่สำหรับสมาชิกเท่านั้นที่จะเห็นนะครับแถมยังได้เข้า Discord ส่วนตัวของผมด้วยและมาเล่นเกมกับยามาตั้มด้วยครับผมอย่าลืมกดสมัครกันเยอะนะครับ โลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bus Simulator Ultimate ครับผมก็เป็นเกมขับรถบัสนะครับในมือถือนะฮะเป็นเกมที่สามารถโหลดเล่นได้ฟรีนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมนะเราเคยแต่ขับรถซิ่งๆกันมาเยอะแล้วนะครับวันนี้เรามาขับแบบว่ากินลมชมวิวนะฮะส่งลูกค้ากันบ้าง <laughs> เราจะได้รับบทเป็นคนขับรถบัสนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันที่ไหนเนี่ยจากซันต้าไปที่โอ๊กแลนด์ไปครับผม Accept ไปเลย นี่เดี๋ยวเราขายตั๋วก่อนนะครับผมดูซิว่าจะมีคนขึ้นรถเรากี่คนนะฮะรถของเราก็จะเป็นรถบัสขนาดเล็กนะครับผมก็นั่งได้ประมาณสัก20 คนประมาณนั้นนะฮะ น่าจะไม่เกินนะฮะโอเคครับตอนนี้ก็กำลังขายตั๋วอยู่นะครับ มีมา9คน10คนนะครับผม30คนว้าว ขายตั๋วไปได้30ใบนะฮะ เยี่ยมยอด กดสตาร์ทไปเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะสตาร์ทเครื่องนะแล้วก็เอารถไปจอด แล้วก็รับลูกค้าขึ้นรถนะครับผม โอเคครับ ตรงนี้นะครับผม โอเคเบรกครับ
Dear passengers,
แล้วก็เปิด
it is the departure time for the vehicle.
ประตู
Please take your seats.
เยี่ยมยอด เอาละครับตอนนี้ก็รอผู้โดยสารนะครับผมขึ้นรถนะครับผม ผู้โดยสารปาดโซดเอ้ยโปรดทราบขณะนี้รถเราได้มาถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะครับกรุณาขึ้นรถด้วยนะครับผมโอ้มีกี่คนวะเนี่ย1 2 3 4เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไป4คนนะแต่เวลานั่งกลายเป็น10คนเว้ย งงว่ะ <laughs> มายังไงของเขาเนี่ยเวลานั่งปุ๊บคนเพิ่มไว้ทุกคนนะ โอเคครับขายตั๋วไปได้30ใบนะครับผม
Let's get started. Drive safe.
แล้วก็ นั่ง30คนโอเคครบ เช็คเรียบร้อยนะครับผม ปิดประตูให้เรียบร้อย ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปกันที่โอ๊กแลนด์นะครับผม โอเคครับ ไปเลี้ยวรถ ยาวไปครับยาวไป ผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบขณะนี้รถของเรากำลังจะออกจาก ขนส่งแล้ว กรุณาและเข็มขัดให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โอเคครับไปไปไป นี่มีไฟเลี้ยวด้วยทุกคน ผมชอบเกมนี้มันสมจริงดีว่ะ หรือใครมีเกมที่สมจริงกว่านี้ก็ลองเม้นบอกกันได้นะครับผม อันนี้ผมก็มีคนแนะนำผมมาให้เล่นนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ Bus Simulator นะครับ Ultimate เราก็รับบทบาทเป็นหุ้ยไฟแดง ว้าย มันไม่เหลืองเลยอะเมื่อกี้ หรือมันเหลืองก็ไม่รู้นะแต่ไม่ทันนะครับผมเบรกไม่ทันแล้ว ฝ่าไฟแดงไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> โอ้ มาถึงก็ฝ่าไฟแดงโชว์กันเลยทีเดียวเนี่ย โอเคครับไประยะทางนะครับผม759 กิโลเมตรนะครับไกลพอสมควรเลยนะครับผม ไม่เป็นไรครับถึงเราจะขับไปไกลเราก็ขับไม่เหนื่อยครับเพราะว่าเรามีระบบ Cruise Control นะฮะ นี่เปิด Cruise Control เลยจะได้ไม่ต้องเหยียบคันเร่งบ่อยๆนะครับ ตั้งไว้สัก90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราวิ่ง วิ่งเร็วกว่านี้ก็ไม่ดีนะครับอันตรายนะครับผม เดี๋ยวเบรกไม่ทัน <laughs> เอ้ยเอามันเป็น120เลยแล้วกัน เดี๋ยวผู้โดยสารจะบอกว่า อย่ามาตั้มทัวร์นี่ขับรถช้าเป็น ขับรถช้าเกินไปอะไรแบบนี้นะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราตีไฟเลี้ยวก่อนนี่แน่นี่แน่นี่แน่นะ บ้านี่มันคนละตีกันแล้ว <laughs> เปิดไฟเลี้ยวนะครับผม เปิดไฟเลี้ยวเสร็จปุ๊บก็เลี้ยวขึ้นไปข้างบนนะ ตาม GPS ไปนะครับผม ผมเปิดระบบ Cruise Control เลยแล้วกัน โอเคครับเราขึ้นทางด่วนเลยครับผม มีทั้งหมด8เลนนะโอ้โห1 2 3 4 5ไม่ใช่8เลนดี10เลน เลนมีเยอะจริงนะ สามารถเปลี่ยนมุมกล้องได้นะครับ นี่เป็นมุมกล้องภายในรถนะครับผม ก็จะให้อารมณ์แบบว่าสมจริงขึ้นมาหน่อยเนี่ย มีไมค์ประกาศด้วยนะครับผม ก็ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับก็พูดออกไมค์เลยแล้วกันนะครับผมผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เรากำลังเดินทางไปที่โอ๊กแลนด์แล้วเรากำลังจะแซงรถบัสสีฟ้า เฟี้ยว <laughs> มีระบบเปิดเพลงให้ผู้โดยสารฟังด้วยนะครับ แต่ว่าเฮ้ยโอ๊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 ยโอ้ยมุมกล้องเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เฉียวนะเมื่อกี้ มีระบบเปิดเพลงเปิดวิทยุให้ผู้โดยสารฟังด้วยนะครับผม แต่ว่าผมขอไม่เปิดแล้วกันนะครับกลัวเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์เนี่ย รถเราก็ซิ่งเหมือนกันนะเนี่ย รถบัสขนาดเล็กนะครับเหยียบเป็นร้อยเลยเหมือนกัน โอเคครับไปเรื่อยๆยาวไปยาวไป เหลือระยะทางอีก600 กิโลเมตรนะครับผม สบายบรือสะดือโบ ยาวไปครับยาวไป ข้างหน้ารู้สึกว่าจะมีร้านอาหารด้วยนะครับ เดี๋ยวพาผู้โดยสารแวะกินข้าวก่อนแล้วกัน โอเคครับตีไฟเลี้ยวก่อน ทำไมพี่อั๋นไม่ใช่คำว่าเปิดไฟเลี้ยววะ ตีไฟเลี้ยวน้องๆอาจจะงงเนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวพาผู้โดยสารแวะกินข้าวก่อนนะครับ โอเค
Dear passengers, our driver announced a 30-minute break.
ผู้โดยสารปรับ โซดขณะ นี้ <laughs> ปรับโซดอีกแล้ว
Please your seats at the end of your break.
ติดมาจากไหนวะ ผู้ โดยสารโปรดทราบขณะนี้เราได้แวะ ให้ผู้โดยสารนั้นได้พักเบรกนะครับ เข้าห้องน้ำหาอะไรกินนะครับผม นี่ผู้โดยสารกำลังเดินลงไปนะครับ สามารถกดสคริปต์ได้นะครับผม บางท่านก็ไม่ลงนะครับ บางท่านก็ลงนะฮะ โอเคประมาณนี้ ไปแวะกินอาหารนะ ดื่มน้ำปัสสาวะนะครับผม
Dear passengers, our bus will continue its trip in 5 minutes.
<laughs> โอเคครับผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เรากำลังจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ
Please take your seats.
ปิดประตูครับ สตาร์ทรถ โอเค ไป พร้อมลุย พร้อมลุย ไปกันต่อครับ นี่ ผมไม่แน่ใจนะว่าเกมนี้มันลง mod ลงอะไรได้เปล่านะ ใครรู้ก็ลองเม้นบอกกันหน่อยนะครับผม ถ้าลงได้นี่เฟี้ยวฟ้าวเลย ลงเป็นลายแบบว่า รถบัสไทยอ่ะ ถ้าจะได้อารมณ์ดีนะทุกคน มันจะได้แบบ feeling สมจริงดีนะครับ โอเคครับ ระยะทางอีก 500 เมตรนะครับผม 500 เมตรว่าไม่ใช่ 500 กิโลเมตร โอ้ไกลอยู่นะเนี่ย 500 โลนี่แบบ โอ้โห วิ่งโคตรไกลนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ารถบัสขนาดเล็กคันนี้นี่จะวิ่งไกลแบบนี้นะ ปกติเคยเห็นแต่รถบัสใหญ่ๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ จะวิ่งคล่อมเลนทำไมเนี่ยแอน โอเคครับ แซงรถบรรทุกก่อน วิว วิวิ วิวิเบรกก่อน เบรกก่อน ข้างหน้าทางแคบครับผม จะแซงยังไงดีวะเนี่ย เอาไงดี แซงไม่ได้ด้วยครับ ตรงนี้เส้นทึบนะฮะ แซงไม่ได้ ต้องจ่อตูดเข้าไปนะครับผม โอ้แต่ถ้าจ่อตูดเข้าไปนี่ ผมว่าวันนี้น่าจะไม่ถึงอะ <laughs> เราแซงเลยแล้วกันนะเปิดไฟเลี้ยว เหยียบ อ๋อ พ้นปะวะ พ้นปะวะ เฮ้ย พ้นไหมเนี่ย ไม่พ้น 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 <laughs> นี่แหละครับ เขาถึงบอกว่าห้ามแซงนะครับผม เราใจร้อนเกินไปนะครับ เกือบตายแล้ว เกือบตายยกคันแล้วผม <laughs> เกือบไปแล้ว ผู้โดยสารเกือบจะไม่รอดนะครับ อันตรายกว่าโควิดอีกอะเนี่ย <laughs> โควิดว่าน่ากลัวแล้ว เจอยามาตั้มขับรถเข้าไปน่ากลัวกว่าอีก <laughs> โอเคครับผม ยิงยาวไป เดี๋ยวเราแอบซ้าย แอบขวา ซ้ายขวานี่หลงไปหมดแล้วผมอะ นี่ แซงครับ แซง บีบแตรหน่อย เอ๊ <laughs> ไม่มีแต่สามช่าว่ะ เสียดาย เสียดาย ไม่มีแต่สามช่านะครับ อันนี้คือมันมืดแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย เพราะว่าไฟถนนเปิดแล้วอะ เดี๋ยวเปิดไฟสักหน่อย เพื่อความสมจริงเนี่ย โอ้รถทัวร์เราวิ่งเป็นร้อยนะครับ โอ้ฝนตกครับผม สมจริงจัดๆนะฮะ รู้สึกว่าจะมีปั๊มน้ำมันนะครับผมขอเติมน้ำมันก่อนละกันนะครับ ขออนุญาตแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับผม เพราะว่าน้ำมันเราเหลือแค่นิดเดียวเอง ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวน้ำมันหมดนะครับ ขอแวะเติมน้ำมันก่อน โอเค เบรก โอเคครับเติมน้ำมันเรียบร้อยเอาให้เต็มถังไปเลยนะครับปึ๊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 บ คราวนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับว่าน้ำมันจะหมดกลางทางนะครับผม โอเคสตาร์ท มาพร้อมลุย ระยะทางเหลืออีก350กิโลเมตรนะครับผมเฮ้ยมันขับรถเร็วขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ชีวิตจริงนี่600โลนี่คือแบบโคตรไกลนะครับผม ไปครับยิงยาวไป เปิด cruise control มาครับ ระบบ เดินคันเร่งอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็จะยิงยาวกันไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับผม ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ บางที่นี่ อากาศร้อนๆเนี่ยสักพักฝนตกอะไรอย่างนี้ บรรยากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้นี่ อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปตากฝนกันนะฮะเดี๋ยวจะเป็นหวัดเอานะครับ นี่เป็นไงแซงรถทัวร์คันใหญ่ไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ฟิวฟาวครับผม ผู้โดยสารโปรดทราบกันในนี้เรากำลังเดินทางไปที่โอ๊กแลนด์นะครับ ระยะทางเหลือ270กิโลเมตรนะครับผม ข้างหน้านี่มีอะไรวะเนี่ยมีร้านซ่อมรถนะครับผม แวะซ่อมก่อนดีไหม แต่รถเรานิดเดียวเอง ชนนิดเดียวนะครับไม่น่าจะเป็นไรนะ แล้วก็ยาวไป ยาวไปยาวไป ตรงนี้ถนน6เลนนะครับแซงได้สบายๆว้าวข้างหน้าทางโค้ง อาจจะต้องเบานิดนึง อุ้ยไม่ต้องเบาหรอก รถเรานี่เข้าโค้งได้สบายๆอยู่แล้ว โอเคครับแซง บ้านเรานี่เขาจะวิ่งเลนขวากันนะครับ หมายถึงว่ารถเร็วจะวิ่งเลนขวานะแต่บ้านเขาจะอยู่เลนซ้ายนะครับเพราะว่ารถเขาวิ่งทางขวานะ ไปครับแซง เมื่อกี้เปลี่ยนเลนลืมเปิดไฟเลี้ยว ให้มันสมจริงขึ้นมาหน่อย อย่าไปอย่าไป รถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนเราวิ่งเข้าเมืองนะครับ วิ่งมาที่เมืองโอ๊กแลนด์นะ เย่ ข้างหน้ามีให้เลี้ยวด้วยนะครับผม ไม่รู้เลี้ยวตรงนี้เลยหรือเปล่า เพราะว่าป้ายบอกโอ๊กแลนด์ชิดขวาไว้นะครับ อ๋อเลี้ยวขวาจริงด้วยครับผม เปิดไฟเลี้ยวรอเลย เย่เราจะต้องเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาลงสะพานนะครับผม โอเค แวบ โอเคครับเลี้ยวขวาแวบ เยี่ยมยอด เหลือระยะทางอีก130กิโลเมตรนะครับผมอุ้ยมันขับรถเร็วจังวะ <laughs> จริงๆเร็วมากเนี่ย1วินาทีต่อ1กิโลเมตรเลยเนี่ยไวมากจริงๆเนี่ยครับ ตรงนี้ไฟแดงครับผม ไฟแดงครับโอเคเขียวแล้วครับ อย่าไปอย่าไป ผมว่าเล่นเกมแบบนี้ก็โอเคอยู่นะมัน เหมือนเป็นการขับรถชิวๆนะครับขับกินลมชมวิวไปเรื่อยๆเนี่ย แบบไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมาย โอเคตรงนี้เราจะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับผม โอเค เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา ประกาศถึงผู้โดยสารทุกท่านนะครับขณะนี้เหลือระยะทางอีก70กิโลเมตรนะครับ อีกไม่ถึง5นาทีเราจะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว กรุณาตรวจสอบสัมภาระของท่านและตรวจสอบทรัพย์สินของท่าน โอ้ยรถตำรวจแม่งช้าว่ะ บีบแตรได้ไหมเนี่ย รถตำรวจช้ามากเลยอะ วิ่งขวางอะ อยากจะแซงก็กลัวโดนตำรวจเรียกว่ะ <laughs> ขณะนี้เราเดินทางมาถึงเมืองออกแลนด์แล้วอีกไม่กี่นาทีเราก็จะถึง จุดหมายปลายทางแล้ว เอ้าเฮ้ยตำรวจฝ่าไฟแดงอะ เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ เอาเขียวแล้วครับ เออตำรวจฝ่าไฟแดงครับแล้วไอ้รถพ่วงขนไม้เมื่อกี้ก็ฝ่าไฟแดงนั่นน่ะ โอ้โหงงเลย มายังไง เอา AI ปึ๊บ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 
Turn right.
เฮ้ย AI มันไม่ยอมให้ผมเข้าเลยอะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวานะครับผม ฝนก็ตกด้วย ประกาศถึงผู้โดยสารทุกท่านนะครับขณะนี้เราเดินทางมาถึงเมืองโอ๊กแลนด์แล้ว
You have reached your destination.
ไปครับ เอ้า โอ้โห คือรถมันมาชนรถผมอะ แล้วอย่างนี้คืออะไรอะ คืออะไรมันมาชนรถเราเฉยอะ เซ็งเลยครับ ผู้โดยสารโกรธเราเลยเมื่อกี้ <laughs> บอกขับรถไม่ดี โอเคครับผมวันนี้เราก็ มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
Dear passengers, we arrived at our destination.
เปิดประตู ครับ เย
Please check all your belongings and prepare your luggage tickets if you have any.
้ ในที่สุดเราก็เดิน ทางมาถึง
Thank you for traveling with us.
จุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้เงินทั้งหมด 800 นะครับ ใช้เวลาไป 13 นาที อุ้ย very good นะครับผม very good เลยนะครับ เพราะว่าเราได้ทั้งหมด 5 ดาวนะครับ ได้โบนัสมาอีกนะครับ บวกอีก 2 นะครับผม <laughs> อย่าเรียกว่าโบนัสได้ไหม บวกมาแค่ 2 เอง 2 นี่คือ 2,000 หรือเปล่า แต่มันเป็น 2 จุดไง ไม่รู้ว่ามันคือ 2,000 หรือเปล่านะสำหรับเกมนี้ ได้โบนัสมาหน่อยนึงนะครับ เย้ แล้วก็เอาตังค์ไปอัพอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Bus Simulator Ultimate นะครับ สามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผม ก็ขอบคุณที่แนะนำเกมดีๆมาให้เล่นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ ที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผม หรือว่าถ้าอยากให้เล่นอีกก็อย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again บ๊ายบายครับ จะไปส่งรถต่อกันดีกว่าไปส่งผู้โดยสารต่อดีกว่า มันมีแต่โอ๊กแลนด์ว่ะ